สูตรดองปูนาแบบสุกครับผม นี่ครับผม สูตรนี้2 วัน 3 วันก็สามารถเอาไปกินได้แล้วครับผม เอาไปใส่ส้มตำแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มครับผม รสชาติ โอ้นัวเลยครับผม วัตถุดิบของเราครับผม นี่ มีปูนาครับผม ต้มสุกประมาณ 60% ครับผม แล้วก็มีน้ำกระเทียมดอง กระเทียมจีนครับทุบๆ แล้วก็มีชูก้า แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับผม แล้วก็น้ำปลาแท้ครับผม มาดูวิธีทำกันเลยครับผม ง่ายๆครับจับปูใส่โหลเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้วใส่เครื่องเลยครับผม มา ขั้นตอนการใส่ครับผม ใส่อันไหนก่อนก็ได้ครับ น้ำตาลทรายแดงครับ ถ้ากระปุกขนาดนี้ก็ช้อนเดียวพอครับ ปุกใหญ่ก็2 ช้อนครับ ตามด้วยชูก้าครับผม สักครึ่งช้อน ปุกใหญ่ก็1 ช้อน ตามด้วยเทียมจีนทุบครับผม ใส่เข้าไป อันนี้จะช่วยดับกลิ่นคาวครับผม หอม ตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับผม ใส่หัวไปก่อนครับ ปุกเล็กนะครับ ใส่สัก4 ช้อนครับ ปุกใหญ่ครับผม สัก8 ช้อน ตามด้วยนี้ครับผมน้ำปลาครับ จากนี้ใส่ให้ท่วมเลยครับผม ใส่ให้ท่วมตัวปูเลยครับ เรียบร้อยครับผม จัดหน้าตาเพื่อความสวยงามครับผม เท่านี้เป็นการอันเสร็จครับผมปิดฝาครับ เรียบร้อยครับผมปูดองสูตรแบบสุกครับผม2 วันครับผม2 วัน 3 วันสามารถเอาไปกินได้แล้วครับผม เอาไปตั้งไว้อุณหภูมิปกตินะครับผมสัก3 วันค่อยไปใส่ตู้เย็นได้ครับผมหรือไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้ครับผม สูตรนี้รับรองครับผมติดใจแน่นอนครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม